กลมแล้วพี่น้องเอ้ยกลมแล้วข้าวเจ้าโดคอย ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วค่ะเดี๋ยวมีมากเหลืองแล้วเด้อ บางห่วงก็เหลืองแล้วได้ค่ะพี่น้องเอ้ยกลมหมดแล้วบาทที่นี้ จะได้เกี่ยวแล้วจะได้เกี่ยวแล้วจ้า ปื๊ดงามขนาดพี่น้องเอ้ยเป็นบุ้มเป็นงูนอยู่เบื้องในผู้ ปาดข้าวเจ้าโดคือมาคักมางามแท้พี่น้องเบื้องแน่ เอาลงนาน้ำคักกะลีค่ะเบื้องแน่ค่ะ ปื๊ดเบิ่งมากมันพี่น้องเอ้ยเบิ่งมาก เป็น เป็นงูนเป็นงูนอยู่เบื้องในผู้ อันนี้อันนกกับพ่อนกเด้อกินเขาอันนี้ เปิด ว่างใดงามแห้งคักให้เป็นปุ่มเป็นงูนอยู่ ว่างนี้แห้งคักพี่น้องผู้ ว่างนี้แห้งคักเลยค่ะ อากาศดีมื้อนี้ มานามาเลาะเบิ่งเขามาเลาะเบิ่งนก เลิกงานแล้วก็ได้ มาเอาบรรยากาศอันสดชื่นตามทุ่งไร่ทุ่งนาเรานะพี่น้องเนาะ เมื่อใดบ่ได้มานาหรือว่าอัน ห่างหายไปหลายๆมื้อขึ้นฮอตได้พี่น้องเอ้ยขึ้นฮอตให้ขึ้นฮอตนานะเราเคยมาแล้วเนาะ เราเคยมาเคยมาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำยางเลาะทุ่งเลาะหยังได้กินข้าวกินน้ำแล้วก็มีแฮงมีความสุขได้พี่น้องเอ้ย เออกินห่วงข้าวกินกินใบข้าวหนนะ แต่น้อยเกี่ยวนี่แห้งสีหอมได้นี่พี่น้องเอ้ยนี่ แต่น้อยฮอตยามเกี่ยวข้าวนี่แห้งสีหอมข้าวแล้ว ปาดคักก็ดีเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยปีหน้าค่อยสิใส่อีกก่อนแบบนี้ คันหูจักว่ามันเป็นผล ป่านนี้เขาใส่มาหึงแล้วอันนี้เขาลดลงใส่ข้าวเจ้ากลางอยู่ตั้งหึงเนาะ เออ เอาข้าวเจ้าโดลงคันหูจักว่ามันงามมันคักแบบนี้ซื้อ เขาใส่มาหึงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ผู้ อ่อนซอนเขาขนาดเลยจ้าเบิ่งแน่คักคักคักจ้า